นี่เป็นครั้งแรกของเราที่ขับรถไปเที่ยวเกือบ 400 กิโล เพื่อไปเที่ยวอำเภอแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแห่งนี้รายล้อมไปด้วยภูเขาสีเขียว บอกเลยว่าทริปนี้แค่เห็นวิวระหว่างทางก็คุ้มแล้ว กับทริปอำเภอฝางเชียงใหม่ ครั้งแรกที่มาอำเภอฝางเชียงใหม่ บอกเลยว่าวิวโคตรสวย คือรู้สึกตื่นเต้นตลอดการเดินทาง อำเภอฝางอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 160 กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง ดูเหมือนจะไกลแต่ว่ามาแล้วที่นี่รู้สึกคุ้มมาก ด้วยความที่ไปในฤดูฝน เราก็จะเห็นหมอกแบบนี้เลย และนี่ก็คือจุดหมายของเรา เขื่อนบ้านลานที่อ่างเก็บน้ำแม่มาว ที่นี่เขาว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
แต่ที่นี่ไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดทั้งปี แค่ช่วงที่น้ำลดลงเท่านั้น
หลังจากที่พักผ่อนวันแรกเสร็จ วันที่ 2 เราก็ไปต่อที่น้ำพุฝาง ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก โดยมีค่าเข้าคนละ 60 บาท นี่ก็คือบ่อน้ำพุร้อน ร้อนจนสามารถทำไข่ให้สุกได้เลย นอกจากมีน้ำพุร้อนแล้ว ที่นี่มีบรรยากาศที่ดีมาก มีบ้านพักและลานกางเต็นท์ด้วยนะ
และเราก็ได้มีโอกาสเจอกับลุงนักปั่นท่านหนึ่ง ได้เข้ามาทักทาย
พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เล็กน้อย เป็นนักเดินทางท่านหนึ่ง ที่เปลี่ยนจากสายเดินเท้ามาเป็นสายปั่นจักรยาน
ท่องเที่ยวทั่วไทย
ค่ำที่ไหนนอนนั่น พร้อมกับเขียนหนังสือไปด้วย เมื่อได้ฟังสตอรี่ของคุณลุงแล้ว เหมือนได้พบเจอกับบุคคลที่มีความสุขที่สุดในโลก